เพชรเกล็ดแก้ว ภูมิใจนำเสนอ นิยายธรรม ตอนที่ สิบหก เรื่องพระคาถาเมตตาหลวง สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกทิพย์นิยายธรรม สำหรับวันนี้ช่องเพชรเกล็ดแก้ว ขอนำเสนอตอน พระคาถาเมตตาหลวง ที่หลวงปู่มั่นท่านมักจะใช้เจริญเมตตาภาวนา เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น มาติดตามไปพร้อมๆกับปู่เทพและหลานจ้อยได้แล้วค่ะ
ปู่ครับ วันนี้จ้อยอยากจะฟังพระคาถาเมตตาใหญ่แบบพิสดารที่ปู่บอกไว้ครั้งก่อน ปู่ว่างจะเล่าให้จ้อยฟังหรือยังครับ
<laughs> ทวงเชียวนะจ้อย ว่างแล้วหลาน ครั้งที่แล้วที่ปู่เล่าพระคาถาเมตตาใหญ่ ฉบับของหลวงพ่อจรัญไปแล้ว วันนี้เรามาฟังกันต่อนะ ซึ่งพระคาถานี้เรียกอีกอย่างว่า พระคาถาเมตตาหลวง อันนี้เป็นของหลวงปู่มั่น จริงๆแล้วบทที่หลวงปู่มั่นได้ภาวนาเขาเรียกกันว่า เมตตาพรหมวิหารภาวนา หรือมหาเมตตาใหญ่ ที่ท่านมักจะใช้ภาวนาเจริญเมตตาไปยังสรรพสัตว์ไม่มีประมาณให้หมู่มนุษย์ และเทวดาได้รับความร่มเย็นเป็นสุขโดยทั่วกัน พระคาถาบทนี้หลวงปู่ขาวอนาลโย แห่งวัดถ้ำกองเพลได้รับถ่ายทอดไว้ และได้มอบให้กับพระญาณสิทธิจารย์ หรือหลวงปู่เมตตาหลวง สิงห์สุนทโร แห่งวัดเทพพิทักษ์ปุณณาราม อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา เพื่อใช้เป็นบทเจริญเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั่วทุกทิศานุทิศ พระคาถาเมตตาหลวงนี้เป็นการเจริญกรรมฐานที่มีอานิสงส์ทำให้จิตตั้งมั่นได้ถึงระดับอัปปนาสมาธิ กล่าวคือ ในส่วนของเมตตา กรุณา มุทิตา จิตสามารถตั้งมั่นในระดับฌานสาม ส่วนอุเบกขา จิตสามารถตั้งมั่นในฌานสี่ ในหมวดกรรมฐานสี่สิบกองบทนี้เรียกว่า พรหมวิหารสี่ หรืออัปปมัญญาสี่ ซึ่งพระคาถาเมตตาหลวงนี้นะจ้อย จะประกอบไปด้วย บทเมตตา บทกรุณา บทมุทิตา และบทอุเบกขา และแผ่เมตตาเป็นสามสถาน คือแผ่แบบอโนทิศ โอทิศ และทิสาภรณะ คือแผ่เมตตามิได้เฉพาะก็ดี เฉพาะก็ดี แผ่ทั่วทิศทั้งสิบก็ดี มีเมตตาจิตให้เป็นประโยชน์แก่สรรพสัตว์เบื้องบนทั้งปวง ถึงภวัคคพรหมเป็นที่สุด เบื้องต่ำ ตลอดอเวจีนรก โดยปริมณฑลทั่วอนันตสัตว์ อันอยู่ในอนันตจักรวาล ซึ่งก่อนจะสวดบทแผ่เมตตาหลวงนี้ ต้องบูชาพระก่อน แล้วท่านให้เราแผ่เมตตาให้กับตัวเองก่อน แล้วค่อยเริ่มสวด ปู่จะสวดแบบย่อให้จ้อยฟังก็แล้วกันนะหลาน ตั้งใจฟังนะ อันนี้เป็นแบบที่หลวงปู่มั่นท่านให้ไว้นะหลาน อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ เมตตายะภิกขเว เจโตวิมุตติยา อะหังสุขิโตโหมิ นิทุโขโหมิ อเวโรโหมิ อัพยาปัชโชโหมิ อนิคาโหมิ สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้า จงถึงความสุข ขอให้ข้าพเจ้าพ้นทุกข์ ขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้มีเวรภัย ขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้มีใครรังแกเบียดเบียนข่มเหง ขอให้ข้าพเจ้าอย่ามีความทุกข์กายทุกข์ใจ ข้าพเจ้าจะรักษาตนให้มีความสุข ต่อไปเป็นการสวดแผ่ บทเมตตา สัพเพสัตตา อเวรา อัพยาปัชชา อนีคา สุขีอัตตานังปริหรันตุ สัพเพปานา อเวรา อัพยาปัชชา อนีคา สุขีอัตตานังปริหรันตุ สัพเพภูตา อเวรา อัพยาปัชชา อนีคา สุขีอัตตานังปริหรันตุ สัพเพปุคลา อเวรา อัพยาปัชชา อนีคา สุขีอัตตานังปริหรันตุ สัพเพอัตภาวะปริยาปันนา อเวรา อัพยาปัชชา อนีคา สุขีอัตตานังปริหรันตุ สัพพาอิทธิโย อเวรา อัพยาปัชชา อนีคา สุขีอัตตานังปริหรันตุ สัพเพปุริสา อเวรา อัพยาปัชชา อนีคา สุขีอัตตานังปริหรันตุ สัพเพอริยา อเวรา อัพยาปัชชา อนีคา สุขีอัตตานังปริหรันตุ สัพเพอนริยา อเวรา อัพยาปัชชา อนีคา สุขีอัตตานังปริหรันตุ สัพเพเทวา อเวรา อัพยาปัชชา อนีคา สุขีอัตตานังปริหรันตุ สัพเพมนุสสา อเวรา อัพยาปัชชา อนีคา สุขีอัตตานังปริหรันตุ สัพเพวินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชชา อนีคา สุขีอัตตานังปริหรันตุ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง สัตว์มีลมปราณทั้งปวง ภูตผีทั้งปวง บุคคลทั้งปวง สัตว์ในร่างกายเราทั้งปวง สัตว์เพศหญิงทั้งปวง สัตว์เพศชายทั้งปวง สัตว์เจริญทั้งปวง สัตว์ไม่เจริญทั้งปวง เทวดาทั้งปวง สัตว์มีใจสูงทั้งปวง สัตว์นรกทั้งปวง อย่าจองเวรกัน อย่าผูกพยาบาทอาฆาตกัน อย่าเบียดเบียนกัน อย่าข่มเหงรังแกกัน อย่ามีความทุกข์กายทุกข์ใจ จงรักษาตนให้เป็นสุขเป็นสุขเถิด ต่อไปเป็นการสวดแผ่บทกรุณา สัพเพสัตตา อลาภา ปมุญจันตุ อะยะสา ปมุญจันตุ นินทา ปมุญจันตุ สัพพทุกขา ปมุญจันตุ สัพเพปานา อลาภา ปมุญจันตุ อะยะสา ปมุญจันตุ นินทา ปมุญจันตุ สัพพทุกขา ปมุญจันตุ สัพเพภูตา อลาภา ปมุญจันตุ อะยะสา ปมุญจันตุ นินทา ปมุญจันตุ สัพพทุกขา ปมุญจันตุ สัพเพปุคลา อลาภา ปมุญจันตุ อะยะสา ปมุญจันตุ นินทา ปมุญจันตุ สัพพทุกขา ปมุญจันตุ สัพเพอัตภาวะปริยาปันนา อลาภา ปมุญจันตุ อะยะสา ปมุญจันตุ นินทา ปมุญจันตุ สัพพทุกขา ปมุญจันตุ สัพพาอิทิโยอลาภา ปมุญจันตุ อะยะสา ปมุญจันตุ นินทา ปมุญจันตุ สัพพทุกขา ปมุญจันตุ สัพเพปุริสาอลาภา ปมุญจันตุ อะยะสา ปมุญจันตุ นินทา ปมุญจันตุ สัพพทุกขา ปมุญจันตุ สัพเพอริยาอลาภา ปมุญจันตุ อะยะสา ปมุญจันตุ นินทา ปมุญจันตุ สัพพทุกขา ปมุญจันตุ สัพเพอนริยาอลาภา ปมุญจันตุ อะยะสา ปมุญจันตุ นินทา ปมุญจันตุ สัพพทุกขา ปมุญจันตุ สัพเพเทวาอลาภา ปมุญจันตุ อะยะสา ปมุญจันตุ นินทา ปมุญจันตุ สัพพทุกขา ปมุญจันตุ สัพเพมนุสสาอลาภา ปมุญจันตุ อะยะสา ปมุญจันตุ นินทา ปมุญจันตุ สัพพทุกขา ปมุญจันตุ สัพเพวินิปาติกา อลาภา ปมุญจันตุ อะยะสา ปมุญจันตุ นินทา ปมุญจันตุ สัพพทุกขา ปมุญจันตุ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง สัตว์มีลมปราณทั้งปวง ภูตผีทั้งปวง บุคคลทั้งปวง สัตว์ในร่างกายเราทั้งปวง สัตว์เพศหญิงทั้งปวง สัตว์เพศชายทั้งปวง สัตว์เจริญทั้งปวง สัตว์ไม่เจริญทั้งปวง เทวดาทั้งปวง สัตว์มีใจสูงทั้งปวง สัตว์นรกทั้งปวง จงพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงเถิด ต่อไปเป็นการสวดแผ่บทมุทิตา สัพเพสัตตา ลัทธะสัมปติโตมา วิคัจฉันตุ ลัทธะยะสโตมา วิคัจฉันตุ ลัทธะปสังสโตมา วิคัจฉันตุ ลัทธะสุขามา วิคัจฉันตุ สัพเพปานา ลัทธะสัมปติโตมา วิคัจฉันตุ ลัทธะยะสโตมา วิคัจฉันตุ ลัทธะปสังสโตมา วิคัจฉันตุ ลัทธะสุขามา วิคัจฉันตุ สัพเพภูตา ลัทธะสัมปติโตมา วิคัจฉันตุ ลัทธะยะสโตมา วิคัจฉันตุ ลัทธะปสังสโตมา วิคัจฉันตุ ลัทธะสุขามา วิคัจฉันตุ สัพเพปุคลา ลัทธะสัมปติโตมา วิคัจฉันตุ ลัทธะยะสโตมา วิคัจฉันตุ ลัทธะปสังสโตมา วิคัจฉันตุ ลัทธะสุขามา วิคัจฉันตุ สัพเพ อัตตภาวะปริยาปันนา ลัทธะสัมปติโตมา วิคัจฉันตุ ลัทธะยะสโตมา วิคัจฉันตุ ลัทธะปสังสโตมา วิคัจฉันตุ ลัทธะสุขามา วิคัจฉันตุ สัพพาอิทธิโย ลัทธะสัมปติโตมา วิคัจฉันตุ ลัทธะยะสโตมา วิคัจฉันตุ ลัทธะปสังสโตมา วิคัจฉันตุ ลัทธะสุขามา วิคัจฉันตุ สัพเพปุริสา ลัทธะสัมปติโตมา วิคัจฉันตุ ลัทธะยะสโตมา วิคัจฉันตุ ลัทธะปสังสโตมา วิคัจฉันตุ ลัทธะสุขามา วิคัจฉันตุ สัพเพอริยา ลัทธะสัมปติโตมา วิคัจฉันตุ ลัทธะยะสโตมา วิคัจฉันตุ ลัทธะปสังสโตมา วิคัจฉันตุ ลัทธะสุขามา วิคัจฉันตุ สัพเพอนาริยา ลัทธะสัมปติโตมา วิคัจฉันตุ ลัทธะยะสโตมา วิคัจฉันตุ ลัทธะปสังสโตมา วิคัจฉันตุ ลัทธะสุขามา วิคัจฉันตุ สัพเพเทวา ลัทธะสัมปติโตมา วิคัจฉันตุ ลัทธะยะสโตมาวิคาฉันตุ ลัทธะปสังสโตมาวิคาฉันตุ ลัทธะสุขามาวิคาฉันตุ สัพเพมนุสสา ลัทธะสัมปติโตมาวิคาฉันตุ ลัทธะยะสโตมาวิคาฉันตุ ลัทธะปสังสโตมาวิคาฉันตุ ลัทธะสุขามาวิคาฉันตุสัพเพวินิปาติกา ลัทธะสัมปติโตมาวิคาฉันตุ ลัทธะยสโตมาวิคาฉันตุ ลัทธะปสังสโตมาวิคาฉันตุ ลัทธะสุขามาวิคาฉันตุ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงสัตว์มีลมปราณทั้งปวง ภูตผีทั้งปวงบุคคลทั้งปวง สัตว์ในร่างกายเราทั้งปวง สัตว์เพศหญิงทั้งปวง สัตว์เพศชายทั้งปวง สัตว์เจริญทั้งปวง สัตว์ไม่เจริญทั้งปวง เทวดาทั้งปวง สัตว์มีใจสูงทั้งปวง สัตว์นรกทั้งปวงอย่าวิบัติคลาดเคลื่อนจากสมบัติที่ได้แล้ว ต่อไปเป็นการสวดแผ่บทอุเบกขา สัพเพสัตตา กัมมัสกา กัมมทายาทา กัมมโยนี กัมมพันธุ กัมมปฏิสรณา ยังกัมมังกริสันติ กัลยาณังวา ปาปกังวา ตัสทายาทาภวัสสันติ สัพเพปานา กัมมัสกา กัมมทายาทา กัมมโยนี กัมมพันธุ กัมมปฏิสรณา ยังกัมมังกริสันติ กัลยาณังวา ปาปกังวา ตัสทายาทาภวัสสันติ สัพเพภูตา กัมมัสกา กัมมทายาทา กัมมโยนี กัมมพันธุ กัมมปฏิสรณา ยังกัมมังกริสันติ กัลยาณังวา ปาปกังวา ตัสทายาทาภวัสสันติ สัพเพปุคลา กัมมัสกา กัมมทายาทา กัมมโยนี กัมมพันธุ กัมมปฏิสรณา ยังกัมมังกริสันติ กัลยาณังวา ปาปกังวา ตัสทายาทาภวัสสันติ สัพเพ อัตภาวะปริยาปันนา กัมมัสกา กัมมทายาทา กัมมโยนี กัมมพันธุ กัมมปฏิสรณา ยังกัมมังกริสันติ กัลยาณังวา ปาปกังวา ตัสทายาทาภวัสสันติ สัพพาอิทธิโย กัมมสกา กัมมทายาทา กัมมโยนี กัมมพันธุ กัมมปฏิสรณา ยังกัมมังกริสันติ กัลยาณังวา ปาปกังวา ตัสสทายาทา ภวัสสันติ สัพเพปุริสา กัมมสกา กัมมทายาทา กัมมโยนี กัมมพันธุ กัมมปฏิสรณา ยังกัมมังกริสันติ กัลยาณังวา ปาปกังวา ตัสสทายาทา ภวัสสันติ สัพเพอริยา กัมมสกา กัมมทายาทา กัมมโยนี กัมมพันธุ กัมมปฏิสรณา ยังกัมมังกริสันติ กัลยาณังวา ปาปกังวา ตัสสทายาทา ภวสันติ สัพเพอนริยา กัมมสกา กัมมทายาทา กัมมโยนี กัมมพันธุ กัมมปฏิสรณา ยังกัมมังกริสันติ กัลยาณังวา ปาปกังวา ตัสสทายาทา ภวัสสันติ สัพเพเทวา กัมมสกา กัมมทายาทา กัมมโยนี กัมมพันธุ กัมมปฏิสรณา ยังกัมมังกริสันติ กัลยาณังวา ปาปกังวา ตัสสทายาทา ภวัสสันติ สัพเพมนุสสา กัมมสกา กัมมทายาทา กัมมโยนี กัมมพันธุ กัมมปฏิสรณา ยังกัมมังกริสันติ กัลยาณังวา ปาปกังวา ตัสสทายาทา ภวัสสันติ สัพเพวินิปาติกา กัมมสกา กัมมทายาทา กัมมโยนี กัมมพันธุ กัมมปฏิสรณา ยังกัมมังกริสันติ กัลยาณังวา ปาปกังวา ตัสสทายาทา ภวัสสันติ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง สัตว์มีลมปราณทั้งปวง ภูตผีทั้งปวง บุคคลทั้งปวง สัตว์ในร่างกายเราทั้งปวง สัตว์เพศหญิงทั้งปวง สัตว์เพศชายทั้งปวง สัตว์เจริญทั้งปวง สัตว์ไม่เจริญทั้งปวง เทวดาทั้งปวง สัตว์มีใจสูงทั้งปวง สัตว์นรกทั้งปวง มีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นผู้กำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ทำกรรมสิ่งใดไว้ ดีก็ตาม ชั่วก็ตาม จักได้รับผลของกรรมนั้น อันนี้ที่ปู่สวดให้จ้อยฟังนี่ เป็นคาถาเมตตาหลวงของหลวงปู่มั่น ถ้าใครสวดได้ก็มีอานิสงส์มหาศาลเช่นกัน เป็นการเจริญพรหมวิหารสี่ มีอานิสงส์ไม่มีประมาณนะจ้อย
ครับปู่ จ้อยจะลองเอาไปสวดและศึกษาดูครับ
ดีมากหลาน และนี่ก็เป็นกรรมฐานกองหนึ่ง ที่ทำให้เข้าถึงความหลุดพ้นได้อีกทางนะ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะหลาน คราวหน้าปู่จะเล่าแบบพิสดารของครูบาศรีวิชัย ที่ท่านได้เพิ่มจำนวนบุคคลที่แผ่เมตตาให้ละเอียดมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมที่มีอยู่
ครับปู่ จ้อยจะรอฟังครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับวันนี้ แอดมินหวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ ขอความโชคดี ความสำเร็จทั้งปวง จงมีแก่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีค่ะ